มาแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับผมวันนี้เปิดฉากมากับเรือลำใหญ่สีเขียวไฮไลท์ให้ชมแบบนี้แค่เล็กน้อย เป็นออเดิร์ฟนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะ ว่าความบันเทิงวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับกับเรือรามเทพสี่ครับ มาแล้วครับผมท่านผู้ชมและเมื่อสักครู่นี้เป็นไฮไลท์อย่างที่ผมบอกนะตรงนี้ครับจุดนี้นะสามแยกวังน้ำวนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับระดับน้ำยังเต็มๆอยู่ตรงนี้ที่กรุงศรีอยุธยาเรานะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จุดตัดระหว่างแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับท่านผู้ชมน้ำวนขึ้นเป็นลูกใหญ่ๆเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็กระแสน้ำไหลเชี่ยววันนี้จะมาจากแควเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชมครับทางด้านบนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเอาแล้ววันนี้มาแล้วนะท่านผู้ชมครับกับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่เป็นเรือหนัก ชื่อเสียงเรียงนามของเรือรามเทพสี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูชื่อนะชื่อก็กินแล้วนะท่านผู้ชมนะชื่อนี่กินใจนะนะรามเทพสี่พี่กัปตันนะครับพี่ยุทธนาเป็นกัปตันนะหรือเรียกอาจารย์ยุทธนะครับเป็นอาจารย์ของกัปตันเวฟนะครับกัปตันหนุ่มของเรือวีระวารีสามด้วยนะวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเกริ่นเรื่องราวและประวัติของเรือกันไปสักครู่หนึ่งก่อนนะและเดี๋ยวถ้าเกิดมาถึงตรงจุดพีคละเอาล่ะท่านผู้ชมผมหยุดการบรรยายเหมือนเช่นเคยให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ที่วางมาใหม่นะของเครื่อง Cummins เค ห้าร้อย นะครับรหัสเครื่อง เค ห้าร้อย ท่านผู้ชมห้าร้อยแรงม้าครับสำหรับเรือรามเทพสี่ที่มีพละกำลังมากมายมหาศาลนี้นะท่านผู้ชมครับอัตราทดของเรือลำนี้ครับ แปดจุดห้า ต่อหนึ่งนะนั่นหมายความว่ารอบเครื่องหมุนแปดรอบครึ่งใบจักรหมุนหนึ่งรอบนะท่านผู้ชมใบจักรแปดสิบสองนิ้วครับมีใบจักรสี่ใบนะทั้งหมดสี่ใบที่เป็นตัวขับเคลื่อนขุมพลังออกมานะแหวกว่ายในน้ำให้แรงออกมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับหาแล้วเต็มองค์เต็มตัวแล้วท่านผู้ชมครับ รีบเลยครับท่านผู้ชมครับไปด้วยกันหยิบหูฟังมาครับหยิบหูฟังซาเบ้ามาด่วนเลยจะได้ยินพละกำลังของเครื่องยนต์แคมมิ่ง เค ห้าร้อย ณ บัดนี้แล้วท่านผู้ชมครับเอาแล้วไปเลยดีกว่า เป็นไงครับท่านผู้ชมครับโอ้โหคุณพระช่วยเสียงครับเสียงสนั่นหวั่นไหวไปเลยเมื่อกี้สำหรับ Cummins เค ห้าร้อย และดูครับตรงนี้นะทนไม่ไหวต้องออกมาบรรยายแล้ว ดูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับฝีไม้ลายมือของพี่กัปตันนะครับพี่ยุทธนานะโอ้ดูครับท่านผู้ชมลำใหญ่เบ้อเร่อเลยนะแต่ดูเอียงไปแบบนี้ครับเหมือนจะบินเลยนะท่านผู้ชมนะดูครับโอ้โห สุดไหมท่านผู้ชม เอียงได้แบบนี้นะนี่คือทักษะความสามารถนะโอ้โหท่านผู้ชมครับประสบการณ์ล้วนๆดูครับท่านผู้ชมกาบกาบของเรือนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี่เสมอปิ่มน้ำไปเลยนะและยังเอียงเอียงไปแบบนี้นะท่านผู้ชมโอ้นี้ดูเชือกครับตึงๆเลยดึงสะบัดแล้วท่านผู้ชมครับเข้ามาเต็มหน้าน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะนี่เรือโป๊ะที่มาครับท่านผู้ชมครับหนักอึ้งหนักอึ้งมาจากป่าโมกหรือผงเพงอึ้งอึ้งไปเลยแบบนี้ดูครับท่านผู้ชม โอ้สุดจริงๆละสายตาออกจากโยงหน้าไม่ได้เลยดูครับรามเทพสี่ครับกับคัมมิ่ง เค ห้าร้อย ดูเอียงไปแบบนี้นะท่านผู้ชมแล้วดูครับโยกซ้ายกับขวานี่แบบ โอ้สุดบรรยาย วันนี้ตื่นเต้นอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับ ผมนานๆเห็นเรือใหญ่นะลำใหญ่เลยนะท่านผู้ชมถือว่าใหญ่เลยนะแล้วเข้าโค้งใส่โค้งนะ เอียงไปแบบเหมือนจะบินเลยนะแบบนี้นะท่านผู้ชมครับนี่ดูครับเรือโป๊ที่มาดูครับปิ่มน้ำมาแบบจัดจัดกันแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตชมโต่งท้ายสักนิดนึงนี่ดูท่านผู้ชมครับโต่งท้ายโดนลากมาเลยนะนี่ครับดูท่านผู้ชมดึงแล้วนะท่านผู้ชมดูน้ำนะดูน้ำครับที่ออกมาทางใบจักรนะด้านใต้นะของเรือโต่งท้ายดูครับโอ้โหวันนี้กระแสน้ำแรงๆเลยนะท่านผู้ชมครับ โอ้ โหได้ถอนหายใจหนึ่งทีครับนั่งเก่งมานะนั่งเก่งท้องมาเลยนะผมนะโอ้สุดยอดครับชุดนี้ครับ ตรงนี้เสียงของโยงหน้ายังไม่ผ่อนเลยนะท่านผู้ชมคือกระชากลากกันยาวๆนะรามเทพสี่เครื่องคัมมิ่ง เค ห้าร้อย นะท่านผู้ชมโอ้และดูตรงท้ายครับวันนี้พี่ตรงท้ายนี่ทำหน้าที่ล้างมาตั้งแต่ตรงทางโค้งนะท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับพี่ตรงท้ายวันนี้ต้องยกนิ้วให้ พี่ในท้ายนะครับที่เป็นคนบังคับล้างเรือโต่งท้ายในวันนี้สมบูรณ์แบบจริงๆครับพี่นี่นะครับใช้หลังนะดึงนะโอ้โหแล้วดูครับนี่ทักทายปูพระเครื่องไปหนึ่งดอกกับควันท่วมๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราสัมผัสกันแบบใกล้ชิดนะนะท่านผู้ชมผมถ่ายให้แบบใกล้ชิดเลยเอื้อมมือกระโดดลงน้ำไปแตะกันถึงแน่นอนนะท่านผู้ชมผมติดขอบสนามติดขอบแม่น้ำให้ท่านผู้ชมเลยให้ได้รับชมกันให้ได้อรรถรสนะครับยังไงผมก็ขออนุญาตฝากกดติดตามนะกดกระดิ่งกดไลค์กดเลิฟกดชอบกดใช่กดอะไรก็ได้มาคุยกับผมคอมเมนต์พูดคุยกับผมให้ผมได้รู้ว่าพี่ๆต้องการอะไรหรือไม่ก็มาทักทายผมก็ได้นะครับเท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้ปูพระเครื่องได้สรรสร้างผลงานต่อๆไปแล้วนะท่านผู้ชมครับนี่ครับพอถึงตรงนี้แล้วดูครับ พี่เรือโต่งท้ายยังตามกลับขึ้นไปอยู่นะท่านผู้ชมแล้วก็เรือโยงหน้าครับพี่รามเทพสี่ของพี่กัปตันพี่ยุทธนานะครับดูครับใส่ทางตรงมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเรือโยงชุดนี้กับเรือรามเทพสี่นะครับกับพี่กัปตันยุทธนานะ ผมทิ้งท้ายไฮไลท์แบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นภาพความทรงจำนะจะเก็บไว้นะครับจะเก็บไว้อยู่ในวิดีโอของปูพระเครื่องนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้กลับมาเปิดรับชมกันแล้วก็ติดตามกันนะครับในช่วงฤดูน้ำหลากนี้นะท่านผู้ชมครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดวันนี้ขอบคุณพี่ยุทธนานะครับกัปตันกัปตันไฟแรงนะครับฝีมือฉกาจฉกรรจ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักออกทะเลด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่นะครับก็เป็นใบหน้าของพี่กัปตันนะครับคุณพี่ยุทธนานะครับเป็นกัปตันนะ ใจดีด้วยนะครับผมนี่ภาพตอนที่ขับเรือด้วยแล้วก็เป็นภาพตอนที่ทำสีผมมาด้วยกับเรือลำนี้นะครับรามเทพสี่เครื่องวางมาใหม่ครับเครื่องยนต์แคมมิ่ง เค ห้าร้อย นะท่านผู้ชมครับวันนี้สนุกสนานและเป็นที่ประทับใจในฝีไม้ลายมือในทักษะความสามารถการตัดลายเข้าโค้งในน่านน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ครับท่านผู้ชม ยังมีให้เห็นในรายการปูพระเครื่องอีกแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามกันในช่วงฤดูน้ำหลากนี้ด้วยนะครับคลิปเมื่อวานที่ได้ปล่อยออกไปก็มีเรือโยงหน้าสามลำแล้วนะกระเตงข้างหนึ่งแล้วก็ตรงท้ายหนึ่งเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีกันมาอีกอย่างต่อเนื่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นแบบเหมือนหนังจบไปนะแล้วมีไฮไลท์สนุกสนุกภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในช่วงท้ายกันแบบนี้นะครับก็ยังไงก็วันนี้ครับผมกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับกราบขอบพระคุณเรือรามเทพสี่นะครับพี่กัปตันพิยุทธนาด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ต่งท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงจะขอชื่อเรืออีกทีหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกๆอย่างครับวันนี้ที่ให้คลิปนี้มันสมบูรณ์นะครับ ทั้งความสามารถและก็ภาพสวยๆที่พี่กัปตันทั้งสองท่านบรรจงสร้างในแม่น้ำเส้นนี้ครับ วันนี้ครับ สุดท้ายของรายการนะครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชพระคุณ อำนาจบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอำนาจบารมีคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยนะครับขึ้นลงไปกับโดยสวัสดิภาพครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับผมใหม่วันนี้ผมสวัสดี